สวัสดีครับ สวัสดีพี่โพ พี่โพสวัสดีบ่าว เดี๋ยวคอย พี่โพเดี๋ยวคอยดูไอ้อะไรวะ คอยดูไอ้ เรื่องต่อไปนะสนุกกว่านี้ ครับไม่เป็นไรก็อยากจะ บอกมาว่า อยากจะขอบคุณ FC หลายๆคนนะครับที่ว่าซื้อเหรียญหนุมานไปนะถ้าไม่ผิดหวังนะครับ นะเที่ยวนี้เอามา100 กว่าเหรียญหมดเกลี้ยงเหรียญละ 3,000 นะครับเหรียญละ 3,000 100 กว่าเหรียญ หมดเกลี้ยงเช้านี้ก็ยังมีคน inbox เข้ามาเอาอีก นะก็เอาก็เอาไม่เป็นไรขายก็ขายไป ขายไปหมดไปเลยแล้วกันนะยังมีเหรียญคงทนอีกนะเหรียญคงทนปลุกเสกมากกว่าครั้งสองครั้ง <laughs> ไอ้มากกว่าประมาณ 2-3 ครั้งแหละไม่นะแล้วก็นำไปปลุกเสกเยอะเหมือนกันเหรียญรุ่นคงทน นะครับใครอยากได้ก็ inbox มาแล้วกันนะไหนไหนก็จะแบ่งก็แบ่งกันไปนะครับแบ่งกันไปก็อยากจะขอบคุณ เพื่อนๆหลายคนที่ตามเอาเช่าเหรียญไปนะ นะครับเพื่อนครับผมอยากจะพูดเรื่องพระนิดนึงนะครับ นะบางคนเนี่ยเป็นเซียนพระรุ่นใหม่นะเป็นเซียนพระใหม่ เพิ่งเข้ามาศึกษาในวงการพระนะครับอาจจะไม่มีความรู้จริง นะผมก็อยากจะบอกนะครับว่าการเล่นพระเนี่ยต้องเล่นให้มันถูกต้องถูกสายนะครับ เล่นที่วัดมีการสร้างเท่านั้นนะครับ นะถ้าวัดไม่มีการสร้าง แล้วมันมีไอ้พวกออกมาแอบอ้างว่ามีการสร้างด้วยอย่างนั้นอย่างนี้เนื้อนู่นเนื้อนี้นะครับเพื่อนๆ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นพระเก๊นะครับว่าเป็นพระเก๊มันแท้ไม่ได้หรอกครับถ้าวัดไม่มีการสร้างนะครับเช่น สมเด็จวัดระฆังเบญจภาคีทั้งหลายแหล่เนี่ยนะถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยนะถ้าจู่ๆมีใครมาแอบอ้างว่าเป็นเนื้อทองคำหรือว่าอะไรเนี่ยเพื่อนต้องคิดให้หนักก่อน นะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นพระเก๊นะครับเพราะว่าตามหลักเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยต้องสร้างด้วยเนื้อผงนะครับนะพระผงสุพรรณเนี่ยก็ต้องทำด้วยเนื้อดินผสมผงนะพระรอดมหาวันทำด้วยเนื้อดิน นะครับซุ้มกอพวกนี้ทำด้วยเนื้อดินอะไรทั้งหลายแหละนะเพื่อนต้องเข้าไปศึกษาให้ดีก่อน นะถ้าใครมาแอบอ้างว่ามีสร้างด้วยเนื้อพิเศษเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้ออะไรเนี่ยที่ทันสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีอะไรพวกเนี้ย เพื่อนๆสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นพระเก๊นะครับมันไม่มีการสร้างอย่างเด็ดขาดนะครับไม่มีการสร้างอย่างเด็ดขาดนะโดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อเพชร วัดอัมพวันเนี่ยเกาะพะงันเนี่ยนะครับผมยืนยันได้นะเพราะผมไปคุยกับทางเจ้าอาวาสมานะครับไปคุยกับทางเจ้าอาวาสมานะเขาบอกว่าเก๊ครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเก๊นะ มันโดนต้มมานะครับก็โดนต้มมาแล้วมันก็มาต้มเขาต่อมาหลอกลวงเขาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นจะซื้อพระอะไรคิดดีๆนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยเนื้อเงินทองเนื้อทองคำลงยาเนี่ยเก๊นะครับ ไม่เชื่อไปถามพระครูสมุอวยพรหรือท่านเจ้าอาวาสได้นะครับ นะหลวงพ่อไปวัดกำแพงเนื้อทองคำรุ่นแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจอบก็ดีไข่เหรียญไข่ก็ดีเก๊ทั้งนั้นครับเก๊ทั้งนั้น นะครับหลวงปู่เฮียงนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพวกนี้ถ้าเป็นเนื้อทองคำไปถามวัดเลยถ้ามีสร้างนี่ผมไม่เหยียบทีหนึ่ง เพราะนั้นเพื่อนอย่าไปเชื่อนะครับว่ามันจะแท้มันเก๊ทั้งนั้นนะพวกนี้นะครับผมเตือน FC ผมนะผมบอกคนที่ เชื่อผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้กล่าวร้ายให้ใครฟังนะครับ มันคือพระเก๊นะครับพระเก๊ นะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกทรงพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กถ้าเป็นเนื้อทองคำบอกว่าทันหลวงพ่อแก้วนะเก๊ทั้งนั้น นะครับเก๊หมด นะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับทองคำลงยาเก๊ครับ นะเก๊ นะครับหลวงพ่ออะไรอ่ะโอ้โหเยอะไปหมดเลยที่บอกเป็นทองคำลงยาเนี่ยโดยมากจะเป็นเก๊เพราะวัดไม่มีการสร้างนะครับ ไม่มีการสร้างนะครับแล้วก็ เชื่อผมแล้วเพื่อนไม่เสียตังค์ฟรีนะครับเชื่อผมเล่นตามสากลนิยมนะครับอีกเรื่องนึงครับ นี่ผมคุยกับเพื่อนนะผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับมีเพื่อนคนหนึ่ง นะแม่งหัวล้าน เพื่อนผมเองนะเพื่อนผมเองหัวล้าน ชาติตระกูลมันอาจจะมีชื่อเสียงนิดหน่อยนะแต่เฮียนี่ทำตัวเลวนะครับเพื่อนผม นะครับหัวล้านหัวเหม่งนะครับ ชาติตระกูลมองแล้วอาจจะดีนะครับแต่ว่าแม่งทำตัวเลวสักวันผมจะตบกระบาลแม่งใสๆสักทีหนึ่งนะครับ ไอ้นี่พวกนี้พวกชาติชั่วนะครับไม่คิดอยากจะทำดีนะครับมันเป็นเพื่อนผมนะครับเป็นเพื่อนผม นะครับ หัวล้าน <laughs> หัวล้านโกนใหม่ๆควักขี้ไก่มาใส่หัวล้านนะครับ <laughs> นะ มันชอบไปอยู่กับพวกวงการพระ เก๊ๆไอ้คนเนี้ยชอบไปอยู่พวกวงการพระเก๊ๆนะครับ นะชาติตระกูลอาจจะดีนิดนึงนะครับเป็นเพื่อนผม นะครับชาติตระกูลอาจ จะมีชื่อเสียงนิดหน่อยนะครับแต่ทำตัวเลวมาก นะใช้คำว่าโคตรเลวแล้วกันนะครับ ชอบไปอยู่ไอ้พวกกลุ่มวงการพระเกนะไม่อายมันไม่อายพ่อแม่มันสักวัน ผมเจอพ่อแม่มันผมจะไปฟ้องพ่อแม่มันบอกว่า มึงเรียกลูกมึงออกมาจากวงการพระเก๊ได้แล้วนะครับ นะหรือว่าคือผมก็ไม่เข้าใจนะไอ้พวกนี้มันคงสันดานชั่วนะสันดานชั่วคิดอย่า ธรรมดาครับก็ไม่อยากว่าแล้ว มันไปได้อยู่กับพวกชั่วชั่วมันต้มเงินเขาได้เหมือนอย่างนี้แหละนะ ผมพูดถึงเพื่อนผมนะเพื่อนผม นะผมไม่ได้หมายถึงใครบุคคลใดคนหนึ่งหมายถึงเพื่อนผม นะ ชื่อ มันหัวล้านมันหัวล้าน ชื่อนะชื่อไอ้หอนคู่ ผมก็รู้หอนคู่กอไก่ชื่อกอไก่ถึงหอนคู่แล้วกัน นะกอไก่ถึงหอนคู่หัวล้านครับหัวล้าน เฮี้ยมากไอ้คนนี้เฮี้ยมากครับแม่งมัน ผมไม่เข้าใจ นะ <laughs> ทำตัวยิ่งกว่าขอทานอีกไอ้หัวล้านเพื่อนผมคนเนี้ย นะครับ เลวมากบัดซบมากชั่วมาก <laughs> ทำตัวเหมือนคนดีนะครับนี่ผมพูดถึงเพื่อนผมที่ชื่อกอไก่ถึงฮอนคู่ นะครับไม่ได้เจาะจงบุคคลใดคนหนึ่ง นะครับชาติชั่วชาติชั่วเกิด แต่ชาติชั่วจริงนะครับไปอยู่กับชาติชั่วด้วยกัน นะมันก็อย่างนี้แหละครับ นะเงินบาปนะครับเงินบาปสักวันหนึ่งนะครับเงินบาป นะมันจะเป็นยาพิษกลับมาย้อนสะท้อน พวกมึงอะต้องตายด้วย ยาพิษ <laughs> โอเคแค่นั้นแหละขี้คุยเยอะนะ ไอหัวล้านเพื่อนกูกอไก่ถึงคอทั้งคู่ไอชาติชั่ว แค่นั้นครับจุ๊บ